คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่สองของวันนี้ครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม เป็นวันพิเศษครับ เลยเอาคลิปพิเศษมาให้นะครับ แนวทางการวิเคราะห์แบบนี้สำเร็จมาแล้วครับงวดที่ผ่านมา ศูนย์เก้าห้า เมื่อกี้นี้เพิ่งลงคลิปกระทบชน สาม ตัวบน ร้อยสูตร วินร้อยสูตรไป คลิปนี้จะเป็นกระทบชน สอง ตัวล่างครับ โดยใช้วินร้อยสูตรประกบกับชุดวิ่ง ล่างนะครับ วิ่งล่าง เราไปดูกันก่อนครับว่า สำคัญพิเศษมีความน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนสำหรับงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนครับ เราไปดูกันครับว่าวินร้อยสูตรตัวนี้มายังไงนะครับ ตัวเลขที่ผมจับลงมาเนี่ยเจ็ดตัวเนี่ยหก สาม สี่ สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด เดี๋ยวรอสักครู่ครับ อันนี้หน้าจอค้างอยู่เนี่ยมันจะเป็นเด่นทุกหลักนะครับ เด่นทุกหลักนี้จะเป็นที่เห็น ลูกศรชี้นี่นะครับ เด่นทุกหลักนี้มันจะเป็นของสามตัวบนเราคลิกมาทางขวาเนี่ยจะเห็นว่าเด่นสิบหน่วยล่างนะด้านบนแถบบนขวาสีเขียว เด่นสิบหน่วยล่างนะครับนี่คือสองตัวล่าง ทีนี้เราก็จะเห็นว่าแถบด้านซ้ายมือสุดเป็นผลการออกสามตัวบนสองตัวล่าง เราจะเห็นว่าสามตัวบนนะครับงวดแรกงวดที่สองงวดที่สามงวดที่สี่งวดที่ห้างวดที่หกงวดที่เจ็ดมีทั้งหมดเจ็ดงวดงวดที่แปดคือหนึ่งมิถุนายนที่จะถึง ถัดลงมาทางขวานะครับมาด้านขวามือเนี่ยสีขาวๆแถบตรงนี้ เป็นผลลัพธ์จากการคำนวณสูตรที่หนึ่ง สูตรที่สองสูตรที่สามสูตรที่สี่สูตรที่ห้าสูตรที่หก ซึ่งทุกสูตรนะครับมีผลการคำนวณนะครับถูกต้อง เจ็ดงวดไม่ผิดพลาดเลยเจ็ดงวดไม่ผิดพลาดเลยเจ็ดงวดไม่ผิดพลาดเลยทุกสูตรครับทั้งหมดร้อยสูตร แล้วเอาทั้งหมดเนี่ยนะครับผลลัพธ์จากการคำนวณเนี่ย งวดที่จะถึงเนี่ยหนึ่งมิถุนายนเนี่ยด้านล่างสุดเนี่ยมากระทบเทียบชนกัน มันจะได้เป็นตัวนี้ครับสูตรทั้งหมดหนึ่งร้อยสูตรเนี่ย มีตัวเลขหกที่ชนกันเยอะที่สุดแปดสิบเอ็ดสูตร แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ลงมาเลขสาม สาม แปดสิบ สูตรสามเลขสามเนี่ยมีชนกันเลขสามเนี่ยมีแปดสิบสูตรเลขสี่เลขสองเลขหนึ่งเลขห้าเลขเจ็ดเลขแปด น้อยที่สุดนี่จะเป็นเลขศูนย์ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเองนะครับนี่คือวินร้อยสูตรกระทบชนผมก็ตัดมาเจ็ดงวด เจ็ดสูตรนะตัดมาเจ็ดสูตร เอาไป เอาไปจับคู่กันกับเลขวิ่งล่างนะนาทีทองวิ่งล่างสูตรเก่าเล่าใหม่ สังเกตไหมผมจะยกตัวอย่างให้นะครับเอาดูสูตรแรก งวดแรกผลการคำนวณเนี่ยนะครับมีเจ็ดตัว มีไหมครับหนึ่งแปดแปดหนึ่งมีครบหนึ่งแปดแปดหนึ่งงวดที่สอง หกแปดมีหกแปดงวดที่สาม ศูนย์หกมีศูนย์หก งวดที่สี่นี่มีเก้าสี่ครบ งวดที่ห้าแปดเก้าเก้าแปดเรียบร้อยงวดที่หกมีเลขเจ็ดเจ็ดเจ็ด งวดที่เจ็ดนี่สอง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 นี่อันนี้สูตรแรกสูตรที่สองเหมือนกันครับมีครบเหมือนกันนะแปดหนึ่งหนึ่งแปดหกแปด ศูนย์หกเก้าสี่ เก้าแปด เจ็ดเจ็ดสองสองนี่นะครับถูกทุกสูตรนี่นะครับ ถูกทุกสูตรแต่ถ้าท่านอยากได้รายละเอียดก็เขียนได้นะครับเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีหนึ่ง ว่าแต่ละสูตรนั้นเป็นยังไง ถ้าจะเอา ที่มาที่ไปการคำนวณของสูตรนะครับว่าเอาหลักไหนบวกหลักไหนบวกตัวเลขคงที่ยังไง ก็ขอผมมานะครับขอผมมาในไลน์กลุ่มผมจะก็จะส่งตัวเลขส่งไปให้ว่าสูตรที่หนึ่งสูตรที่สองเนี่ยมันใช้ สูตรคำนวณเป็นมายังไงโอเคนะครับแต่ตัวเลขทั้งหมดที่เราได้กระทบชนเรียบร้อยเราได้เป็นเลขหกเลขสามเลขสี่เลขสองเลขหนึ่งเลขห้าเลขเจ็ด ครับตามนี้ครับ โอเคครับเราก็ตัดมาหน้าจอหลัก ตัดมาหน้าจอหลักของเรา นี่ครับหน้าจอหลักเพราะฉะนั้นเราก็มาดูตรงนี้ วิ่งล่าง หนึ่งมิถุนายน วิ่งล่าง เราใช้สถิติเจ็ดงวดนะสถิติเจ็ดงวด หนึ่งมิถุนายน เราใช้ยังไง สูตรยังไงเราใช้หลัก ร้อยสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งกับหลักหน่วยสามตัวหน้าครั้งที่สองพอดีผมคำนวณผิดพลาด นะ ผมบวกผิดนะ ใช้ตัวเลขผิดตอนแรกเป็นเลขหกผมเลยแก้เป็นเลขห้าที่ถูกต้องผมเลยมาแก้ไขนิดนึงเพราะสูตรนี้ลงคลิปไปก่อนหน้านี้แล้ว สี่ก็ถือว่าเป็นการแก้ไขแล้วกันนะครับ โอเคครับมาดูกันนะเพื่อนสมาชิกเนาะเอาเราได้เลขสี่หลักร้อยสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งบวก หลักหน่วยสามตัวหน้าครั้งที่สองเลขห้า ผลรวมคือเลขเก้า ในวงเล็บเนี่ยเดินหน้าห้าคงที่ เป็นเลขสิบสี่เอาเลขสี่ สี่เดินหน้าสองได้เลขหก สี่กับหกเนี่ยผลลัพธ์ ไปดูผลการคำนวณ สูตร หนึ่งบวกสี่เป็นห้าบวกห้าเป็นสิบใช้เลขศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สอง ศูนย์กับสองออกศูนย์หก ศูนย์เข้าสิบล่าง ต่อมาคำนวณได้เก้าหนึ่งต่อเก้าสี่ เก้าเข้าสิบล่าง เก้าหนึ่งออกเก้าแปด เก้าเข้าสิบล่าง ห้าเจ็ดออกเจ็ดเจ็ด เจ็ดเข้าสองตัวล่าง ศูนย์สองออกสองสอง สองเข้าสองตัวล่างแล้วก็ ตัวนี้ครับ เลขเก้า บวกห้าคงที่เป็นสิบสี่เอาเลขสี่ สี่บวกสองเป็นหก สี่กับหกนี่เจ็ดสูตรเจ็ดเจ็ดขอโทษครับไปไปพูดถึงบินร้อยสูตรนี่ติดพันเลยเอาละครับเจ็ดงวดติดสถิติหนึ่งมิถุนายนได้เลขสี่กับเลขหกนาทีทองวิ่งล่าง ได้มาแล้ว เอาได้มาแล้วนาทีทองวิ่งล่างได้มาแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็จะเอาเลขสี่กับเลขหกเป็นตัวตั้ง นะเราก็จะได้เป็นตัวเลขตามนี้ครับ หกสี่ หกสามหกสอง หกหนึ่ง ห้า หกเจ็ด แล้วก็เราจะได้ได้เป็น สี่สาม สี่สอง สี่หนึ่ง สี่ห้า สี่เจ็ดแล้วก็กันไว้ กันไว้ถึงแค่ตัวนี้คือสามสองหนึ่ง ส่วนตัวนี้ก็กันเลขเบิ้ลไว้สี่สี่ หกหก เอาละครับเรียบร้อยครับสองตัวล่าง เยอะไปเราก็เน้น นะเน้น ใจจริงผมอยากได้ทั้งหมด ตัวนี้นะใจจริงผมอยากได้ทั้งหมด หกชุด นะครับหกชุด หกชุดแค่นั้นนะลองดู หกสี่หกสองหกห้า สี่หนึ่งสี่เจ็ดสามสองเอาละครับ นี่คือกระทบชนสองตัวล่าง บินร้อยสูตรนะครับสูตรกระทบชนร้อยสูตร ได้ตัวเลขตามนี้ครับ แล้วเลขวิ่ง เราเอามาเทียบมาจับตัวเน้นนะสี่กับหกเป็นตัวหลักมีสี่กับหกนี่ที่เป็นตัวหลัก ตัวนี้ก็คือเป็นตัวกันไว้สามสอง เรียบร้อยครับช่วงท้ายผมก็จะทิ้งภาพนิ่งไว้สำหรับวันที่หนึ่งมิถุนายนลองดูนะครับว่าแนวทางการวิเคราะห์แบบนี้จะเป็นอย่างไร เราเอาแนวทางการวิเคราะห์แบบนี้มาจากฮานอยครับ ที่ทำอยู่ทุกวัน ค่อนข้างที่จะครบสมบูรณ์แบบ แล้วก็ แบบนี้เราก็ไปทำสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยที่เข้ามางวดที่ผ่านมา ศูนย์เก้าห้า เนี่ยนะครับ ก็ใช้เลขวินแบบนี้แหละครับ เอาเลขแต่ละหลักมารวมกัน จัดเรียบเรียงเป็นเลขวินเจ็ดตัว แล้วก็เอาเลขวิ่งมา ทำการคัดเฟ้นทำการเน้นนะ ก็นี่แหละครับ ก็ลองดูครับในคลิปนี้ในในในงวดนี้หนึ่งมิถุนายนจะเป็นอย่างไร หนึ่งในสูตรที่ค่อนข้างที่จะ น่าสนใจครับ ก็ ฝากไว้ให้พิจารณา พบกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ ขอหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับ ขอหนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน ขอให้ท่านโชคดี เฮงเฮงเฮงครับ สวัสดีครับ คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย